นิยายเรื่อง หากว่าเธอมีเขาแล้ว ประพันธ์โดย มงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดย ภิรมย์รตี หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆนะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบอีบุ๊กหรือหนังสือเสียงไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเธอเดินสำรวจบ้านไปรอบๆ ก็พบว่าหญ้าที่คิดว่าขึ้นรกจนเต็มทั้งสวนหน้าบ้านและหลังบ้าน ตอนนี้ถูกตัดจนเหี้ยนเตียน ทั้งยังมีสวนกุหลาบสีเหลือง ออกดอกชูช่อ ทั้งที่มันอยู่ในกรุงเทพ ไม่น่าจะงามได้ขนาดนี้เลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่กุหลาบออกดอก และมันก็บานสะพรั่งต้อนรับเธอ บ้านหลังนี้คับแคบ และไม่ได้ติดแอร์ เธอจึงได้ให้ลูกมาพักกลัวจะลำบากเสียเปล่าๆ ยอมรับว่าลูกเธอติดสบายเสียแล้ว หากให้มาลำบากก็สงสาร ช่วงเวลาที่เธอไม่อยู่ เขาทำเหมือนรอเธอกลับมาตลอด ห้าปีที่จากไป ทำไมเขาถึงไม่ลืมเธอออกจากความทรงจำ เสียให้รู้แล้วรู้รอดไปซะ และเมื่อสำรวจบ้านมาถึงในครัว เธอก็พบว่าเครื่องครัวที่มันเพิ่มเติมมาใหม่ แล้วก็เครื่องซักผ้า ทั้งของใช้ ต่างถูกจัดมาแต่งบ้าน ให้พร้อมสำหรับใช้งาน เธอหยุดรอบบ้าน ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ที่หลั่งไหลมาจนเต็มหัวไปหมด เธอไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้ เราไม่ไปแต่งงานกับพารุไปซะ เธอจะไม่รู้สึกว่าคิดผิดที่หนีเขาไป แต่ความเจ็บปวดที่เขาพลัดพรากจากเธอ เธอไม่กล้าหลอกตัวเองว่าเขารักเธอจริงๆ แค่นี้มันเทียบไม่ได้กับความเจ็บปวดที่เธอเคยได้รับ ความทรมานในช่วงท้องนับดาว เธอเจ็บปวดใจ พร้อมอยากตายตลอดเวลากับอาการซึมเศร้าช่วงนั้น เธอร้องไห้ทั้งคิดถึงบ้าน และคิดถึงเขาไปพร้อมๆกัน หากไม่มีลูก เธอไม่สามารถยืนหยัดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ลูกคือสิ่งเดียวที่เธอรักมากที่สุด เมื่อคิดจนพอใจแล้ว ถึงเวลาก็ต้องกลับ เดี๋ยวนับดาวจะกวนเขาขณะทำงาน คริสติโน่ต่อให้เดินทางไปเที่ยวกับเธอและนับดาว เขาก็มักจะทำงานตลอดเวลา เธอรู้ว่าเวลาของเขาเป็นเงินเป็นทอง แต่เขาก็ดูแลเธออย่างดี และเมื่อหันหน้ามา เธอก็พบว่าเขาไม่ยืนอยู่ด้านหลังเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คุณ ร่างเล็กผวายืดออกห่างจากเขาทันที เธอไม่กล้าใกล้ชิดเขาอีกต่อไปแล้ว ความเจ็บปวดวันเก่าๆมันยังไม่เลือนจาง ภาพจำต่างๆมันยังชัดเจน จนไม่แน่ใจว่าจะถลำลึกกับเขาอีกหรือเปล่า หากใกล้ชิดกัน ไม่ต้องกลัวผมหรอกนะเหมือนดาว เขาเจ็บแปลบที่คนรักมองเขาอย่างหวาดระแวง แววตาที่หวาดกลัวนั้นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงเข้าไปที่กลางใจ คุณทำแบบนี้ทำไม ผมแค่รอคุณกลับมา กลับมาแล้วคุณจะได้อะไร ในเมื่อวันนั้นคุณเอาแต่ผลักไสคนที่ไม่คู่ควรอย่างฉัน หญิงสาวถามเขาอย่างที่ใจอยากจะรู้ มาสำนึกผิดตอนนี้เพื่ออะไร เหมือนดาว เขาถลาเข้าหาเธอ แล้วก็กอดเอาไว้ เขาคิดถึงเธอสุดหัวใจ เธอจะรู้ไหม ว่าการที่เธอหายไป โดยไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน กินดีอยู่ดีหรือเปล่า สุขสบายดีไหม ลำบากแค่ไหน มันทำให้เขาเจ็บปวด จนอยากจะตายอยู่แทบทุกวัน การไม่มีเธออยู่ในชีวิต มันเป็นเรื่องที่ผิดที่สุด เท่าที่เขาเคยทำมา เขาเรียกกับเธอไว้ ไม่หวังให้เธอให้อภัย เหมือนดาวตกใจ ดิ้นรนออกจากอ้อมแขนแกร่ง ที่พยายามรัดเธอให้แน่น แต่ทว่าก็สู้แรงเขาไม่ได้อยู่ดี คุณปล่อยนะ ฉันไม่ใช่เหมือนดาวคนเดิม ที่คุณจะทำอะไรกับฉันก็ได้ ฉันมีคู่หมั้นแล้ว เธอย้ำเตือนสติ ให้เขาว่าทำอย่างนี้มันไม่เหมาะสม แม่รู้ดีว่าตอนนี้เป็นเขาที่ไม่คู่ควร แต่การที่เธอตอกย้ำชัดเข้าไปอีก ทำให้เขารู้ว่าไม่มีสิทธิ์ในตัวเธออีกแล้ว ชายหนุ่มค่อยๆคลายอ้อมกอดออก ความอาลัยนั้นทำให้เขาไม่อยากปล่อย จนเมื่อเธอผลักเขาออกให้ห่างจากร่างกาย ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีก ผมขอโทษ แค่คิดถึงคุณมากไปหน่อยเท่านั้นเอง เขาพูดอย่างสำนึกผิดในการกระทำครั้งนี้ เขาแค่ตั้งใจทำ เพราะอยากกอดเธอมาตั้งนานหลายปีแล้ว ต่อไปก็เลิกคิดถึงคนที่มีคู่หมั้นแล้วอย่างฉันเถอะค่ะ มันไม่ดีหรอก เธอยืนกอดอก เบือนหน้าหนี ไม่อยากมองใบหน้าที่เศร้าหมอง เหมือนหมาที่ถูกทิ้งแบบเขาอีก นี่โลกมันกลับตาลปัตรไปหมดแล้วหรือไง เธอมองเขายามนี้ เหมือนเห็นภาพสะท้อนของผู้หญิงโง่ๆคนเดิม ที่เรียกหาความรักปลอมๆจากเขา ทั้งๆที่ไม่มีวันจะได้มา ตอนนี้เขาต่างจากเธอตรงไหนกัน อยากเอากระจกไปให้ส่องนักว่า เขาเป็นนักธุรกิจที่ดี มีความสามารถ ทำไมต้องมางอนง้อผู้หญิงอย่างเธอ ผมขอโทษ เขาพูดได้แค่คำนี้ ก้มหน้าอย่างสำนึกผิด ทั้งกลั้นน้ำตาไม่ให้มันไหล แต่ทว่าก็ทำไม่ได้ทุกที เวลาพบหน้าเธอ เขาพร้อมจะร้องไห้ตลอดเวลา ผู้ชายที่เข้มแข็ง หายไปพร้อมกับเธอเมื่อห้าปีก่อน เขาเหมือนผู้ชายขี้แงคนหนึ่งไปแล้วตอนนี้ พูดเป็นอยู่คำเดียวหรือไง เธอเบื่อเขาในสภาพหมดอาลัยตายอยากแบบนี้มาก มันทำให้รู้สึกหงุดหงิดและน่ารำคาญ ทำไมปากไม่ดีเหมือนเก่า เธอจะได้ไม่รู้สึกอะไรเลย นับดาว ลูกผมใช่ไหม คำถามที่อยากให้แน่ใจ ต่อให้เธอปฏิเสธ เขาก็ไม่เชื่ออยู่ดี ถ้าฉันบอกว่าไม่ใช่ คุณจะเชื่อไหมล่ะ ไม่เห็นต้องถาม เพราะใบหน้าของเขาก็อ่านออกหมดอยู่แล้ว เจรจาธุรกิจแบบนี้ก็มีแต่เสียผลประโยชน์ทั้งนั้น ไม่ นับดาวลูกผม งั้นก็ไม่ต้องมาถามฉันให้มันเปลืองน้ำลายหรอกค่ะ เธอไม่ตอบ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ ปล่อยให้เขาคิดเองเออเองดีแล้ว เสียเวลาคุยกับคนอย่างเขา เหมือนดาว ผมอยากคุยกับลูกบ้างได้ไหม ฉันไม่ได้ห้าม แต่คุณห้ามทำลูกฉันสับสน เพราะเขาเข้าใจไปแล้วว่า คริสคือพ่อของเขา เธอขอเขาแค่เรื่องเดียว ได้ ผมจะไม่บอกแก ขอบคุณนะเหมือนดาว เขายิ้มออกมาทางน้ำตา ลูกที่เขาไม่เคยมีโอกาสได้เลี้ยงดู หรืออุ้มชูแกเลยสักครั้ง ก็ยังดีที่ได้พบหน้ากัน ให้ผมไปส่งนะ แล้วก็นี่ กุญแจ ผมจะให้คนมาติดแอร์ให้ เผื่อคุณอยากจะมานอนที่นี่ ไม่ต้องหรอกค่ะ ขอบคุณ ฉันจัดการกันเองได้ เธอไม่อยากให้เขาต้องมาช่วยอะไรอีก แค่นี้มันก็เกินพอแล้ว เขาควร move on จากเธอไปเสีย อย่าได้คิดถึงอดีตที่ผ่านมา ตามใจคุณก็แล้วกัน เขาที่บอกว่าตามใจเธอ แต่ว่ามือก็กดข้อความส่งไปให้พศินให้มาจัดการให้เรียบร้อยแล้ว เพราะกลัวลูกสาวจะร้อน ประเทศไทยอากาศร้อนจริงๆ ขนาดเขายังต้องอยู่ในห้องแอร์ตลอด แล้วคนที่เคยอยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า ยี่สิบ มาตลอด จะทรมานขนาดไหน หญิงสาวปฏิเสธการขึ้นรถกลับจากโรงแรมจากเขาไม่ได้ หากจะเรียกแท็กซี่ต้องไปถึงหน้าปากซอย เธอจึงรับความช่วยเหลือจากเขาแต่โดยดี ขณะนั่งรถมาด้วยกัน เธอเหมือนรู้สึกว่าเวลายาวนานเหลือเกิน ไม่มีเสียงพูดคุยตลอดการเดินทาง จนเมื่อถึงโรงแรม เธอก็ลงจากรถของเขาอย่างรวดเร็ว เพราะไม่ต้องการอยู่กับเขาสองต่อสองอีกต่อไป ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะอยู่กับเขา เมื่อเข้ามาในลิฟต์ร่างใหญ่ก็เดินตามเข้ามาด้วย ทำให้เธอต้องหงุดหงิดใจเป็นอย่างมาก เขารู้ว่าเธอไม่ต้องการอยู่ใกล้ชิดเขาอีก จึงเอ่ยบอกเหตุผลไป ต้องมีคีย์การ์ดถึงจะขึ้นลิฟต์ได้ นั่นทำให้เธอเข้าใจเหตุผล เพราะตอนที่มาพนักงานเป็นคนบริการให้เธอกระทั่งออกไป คุณพศินก็เป็นคนพาเธอลง จนทำให้เธอลืมข้อนี้ไปเสียสนิท เพราะมัวแต่คิดเรื่องของเขา ตอนเธอทำงานที่นี่เมื่อห้าปีก่อน ก็ยังไม่มีระบบรักษาความปลอดภัยแบบนี้ จึงไม่รู้ว่าเขาปรับเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำให้เธอเกือบปล่อยไก่ตัวเบ้อเริ่ม บทที่ สิบเก้า เล่นกับลุงใจดี เมื่อกลับมาถึงห้อง ก็พบว่านับดาวรอเธอทานข้าวเที่ยง จนตัวเองรู้สึกผิดที่ออกไปนาน มามีมาแล้วค่ะแดดดี้ เสียงหวีดร้องใส เรียกให้คนที่เดินมาส่งเธอ อยากเข้าไปหามากที่สุด แต่ว่าเขาก็ได้แค่แอบฟังอยู่ด้านนอก หิวไหมเหมือนดาว ผมกับลูกรอคุณทานข้าวน่ะ เสียงนั้นค่อยๆหายไป พร้อมกับประตูที่ปิดลง เขาต้องไปแล้ว เพราะไม่ได้ยินอะไรอื่นอีก เมื่อร่างแทบจะเหมือนไร้วิญญาณ ออกไปจากหน้าห้องพักหรูของโรงแรมตัวเอง ที่จัดให้เขาคนนั้นและเธอได้พักอยู่ด้วยกัน หัวใจตัวเองก็ปวดร้าวเหลือเกิน ที่ตรงนั้นควรจะเป็นของฉันสิ เขาได้แค่บ่นกับตัวเอง และคิดเรื่องของเธอจนปวดเหน็บที่หัว อีกสองวันจะมีประชุมร่วมทุนกับคริสเตียโน และการลงทุนนั้นเป็นการสร้างโรงแรมที่รวมศูนย์การค้า และแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมาอยู่ที่เดียวกัน เพื่อต้อนรับการประชุมสำคัญ นักธุรกิจและมหาเศรษฐีที่ต้องการพักผ่อนอย่างสะดวก อยู่ภายในกรุงเทพ เขาอ่านเอกสารต่างๆ ที่จะร่วมลงนาม แต่ทว่าเขาไม่มีสมาธิเลย ใจก็คิดถึงแต่ลูกสาว น้องนับดาวคนสวย ที่แสนจะน่ารักและแสนซน จนเขานั้นอยากเข้าไปหา แต่ทว่าเขาก็ต้องเว้นระยะห่างจากเธอ การที่เห็นคนรักอยู่เบื้องหน้า แต่ตัวเองเข้าไปกอดจูบ เข้าไปสัมผัสไม่ได้ มันเจ็บปวดหัวใจจริงๆ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วส่งข้อความไปหาพ่อและแม่ ในแอปสีเขียวกลุ่มของครอบครัว พ่อครับแม่ครับ เหมือนดาวกลับมาเมืองไทยพร้อมกับลูกของผม แต่ว่าเธอมีคู่หมั้นแล้ว เมื่อหันหน้าไปพึ่งใครไม่ได้ ก็เห็นมีแต่ที่ระบายทางเดียว ก็คือพ่อและแม่ของเขาเท่านั้น นี่แกว่าอะไรนะตาพี หลาน ฉันมีหลานตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไม คนที่ได้เป็นปู่กับย่า ดีใจจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่ ต้องรีบโทรหาลูกชายของตัวเอง ตาพี ทำไมแกไม่รีบบอกฉันให้เร็วกว่านี้ นิรุตที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองจะได้เป็นปู่ ก็อดตื่นเต้นไม่ได้ ผมเพิ่งรู้ครับ เธอมากับคู่หมั้นคริสติโน่ ผู้ร่วมลงทุนรายใหญ่ของเราครับ ฉันอยากเจอหลาน ผมยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับ เรื่องนี้คงต้องแล้วแต่แม่เขาว่าจะว่ายังไง เดี๋ยวผมจะบอกพ่อกับแม่อีกทีนึงนะครับ ถ้าเธออนุญาตให้พวกเราพบหลานได้ เขาไม่แน่ใจเรื่องนับดาว ต่อให้รู้ว่าเธอเป็นลูก แต่เขาไม่เคยเลี้ยงดูอะไรเธอเลย หากผู้เป็นมารดาไม่ยินยอมให้เขาพบ ก็ย่อมได้ เขาวางเอกสารไว้บนโต๊ะ ก่อนจะโทรสั่งให้คนซื้อตุ๊กตาหมามาให้ เพื่อจะเอาไปให้ลูกสาวตัวน้อย สังเกตจากที่เธอชอบเล่นกับสีนิน ลูกหมาที่เหมือนดาวเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนนั้น ก็คิดว่าน่าจะชอบตุ๊กตาหมา ในตอนเย็น เขาเห็นเหมือนดาวพาสีนินและลูกสาวมาเดินเล่นในสวน เขาก็ไม่รอช้า ที่จะเดินเข้าไปหาทันที ทำอะไรกันอยู่ครับ ให้อุ่นลุงเล่นด้วยได้ไหมครับ เขาเลยจะคุยกับลูกสาว อุ่นลุงจะเล่นกับนับดาวเหรอคะ เด็กน้อยเอียงคอถามอย่างน่ารัก จนคนเป็นพ่ออดจะย่อตัวลงจับเด็กน้อยขึ้นนั่งตักไม่ได้ ในขณะที่เหมือนดาวจูงสีนินอยู่ แต่เมื่อมันหันมาเห็น คนที่ห่วงน้องก็ทำท่าจะกระโจนใส่ จนนับดาวต้องร้องห้าม พี่สีนิน อุนลุงใจดี จะกัดอุนลุงไม่ได้นะคะ เด็กน้อยบอกแค่นั้น สีนินก็สงบลง จนเธอแปลกใจว่าทั้งคู่เข้ากันได้ ด้วยความเป็นห่วงน้อง สีนินก็จ้องเขาไม่ห่าง คนที่กังวลว่ามันจะกัดเขาเข้า ก็ต้องคอยระวัง และปรับสายจูงให้สั้นลง เฮ้อ ห่วงคนก็ห่วง ห่วงหมาจะกัดคนอีก เธอนั่งมองเขาเล่นกับลูกอย่างเพลิดเพลิน เคยคิดฝัน ตอนที่เคยอยู่กับเขาว่า วันหนึ่งจะได้อยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน แต่วันนั้นไม่มีวันเป็นจริง เขาดูอ่อนโยน เวลาอยู่กับลูกมาก ผิดกับใครคนนั้นเหลือเกิน เขาเล่นกับนับดาวอย่างมีความสุข เมื่อหันมาเห็นเหมือนดาว ที่ยิ้มให้เขาและลูก เขาก็ฉีกยิ้มรับ แต่เธอกลับเบือนหน้าหนี ทำให้ตนเองนั้นต้องยิ้มเก้ออยู่คนเดียว เขาก็ได้แต่บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร แค่เธอยิ้มให้เขาก็ดีมากแล้ว เขายกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายรูปของเขากับลูกสาวตัวน้อย ที่นั่งเล่นกันอย่างสนิทสนม ทั้งยังส่งไปให้พ่อกับแม่ของเขาได้ดูด้วย เขารู้ว่าพวกท่านก็อยากจะพบกับหลานสาวคนแรกเช่นเดียวกัน อุลงมีลูกหรือยังคะ เด็กน้อยหันมาถามอย่างไร้เดียงสา แต่ทำเอาคนโดนถามรู้สึกสะอึกไปทันที ยังเลยครับ คุณลุงอยากได้หนูเป็นลูก ได้ไหมครับ เด็กน้อยส่ายหน้า ทำเอาคนเป็นพ่อถึงกับใจแป้ว ต้องถามมามีค่ะ นับดาวเป็นลูกมามี เด็กน้อยบอก แล้วถ้าแม่อนุญาต นับดาวอยากให้อุนลุงเป็นพ่อไหมครับ เขาเฝ้ารอคำตอบอย่างใจจดใจจ่อ ถ้าอุนลุงรักนับดาวก็ได้ค่ะ เด็กน้อยตอบ โดยไม่รู้ว่าคำตอบนั้นเหมือนน้ำทิพย์ที่ชโลมจิตใจคนเป็นพ่ออย่างเขามากที่สุด เขายกมือขึ้นปาดน้ำตา เมื่อคนเป็นลูกยอมรับเขา แต่เมื่อนับดาวหันมาเห็นว่าอุนลุงใจดีร้องไห้ จึงเอามือป้อมๆมาเช็ดให้ โอ้โอเด็กดีไม่ร้องนะคะ นับดาวจะเล่นเป็นเพื่อนอุนลุงเอง นั่นทำให้น้ำตาของเขายิ่งไหลออกมาอีก เขาจับมือเล็กของลูกสาวขึ้นมาจูบเบาๆ ส่งความรักผ่านไปยังมือเล็กๆคู่นั้น เหมือนดาวมองภาพนั้นด้วยน้ำตาคลอเช่นเดียวกัน จนเธอทนเห็นต่อไปไม่ได้ ถึงกับต้องเบือนหน้าหนี ฝากนับดาวสักครู่นะคะ ฉันจะไปเข้าห้องน้ำ เธอต้องรีบออกไปจากตรงนั้น เพราะขืนอยู่ได้ร้องไห้ออกมาเป็นแน่ ภาพที่พ่อกับลูกได้นั่งเล่นอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่เธอไม่อยากให้เกิด แต่ทว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้ เธอกลับมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาไม่ได้ และกว่าที่เธอจะทำใจให้เข้มแข็ง ก็กลับมาเห็นนับดาวกำลังหลับอยู่บนอกของเขาไปแล้ว ท่าทางที่กำลังอุ้มลูกกล่อมให้หลับอยู่นั้น ทำเอาเธออดเกรงใจไม่ได้ จนต้องเข้าไปหา ฉันจะพาแกกลับไปห้องพักเองค่ะ ไม่เป็นไรครับ คุณจูงสีนินไปเถอะ เดี๋ยวผมจะอุ้มแกเอง เขาแทบไม่อยากปล่อยให้ลูกออกจากอ้อมอก กลัวว่าจะไม่ได้กอดแกอีก ตลอดเวลาที่เธออยู่ประเทศไทย เขาจะขอใช้เวลากับลูกให้มากที่สุด เพราะไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่จะได้พบกันอีก ภาพที่ท่านประธานโรงแรมเดอะพีพีแกรนด์อุ้มลูกของหุ้นส่วนคนสำคัญ ขึ้นไปพักบนห้อง ทำเอาพนักงานต่างอมยิ้ม เพราะไม่เคยเห็นมุมอ่อนโยนของท่านประธานเลย หากท่านมีคนรักและแต่งงานก็คงจะดีไม่น้อย เธอเปิดประตูให้เขาเข้าไปวางลูกบนที่นอนที่จัดไว้กลางห้อง โดยมีสีนินที่เข้าไปนอนขนาบอยู่ข้างๆ ยามที่ลูกเธอหลับ สองคนนี้ตัวติดกันเสมอตั้งแต่น้องเกิด สีนินเองก็แทบไม่คลาดสายตาจากน้องเลยสักนาที จนเธอไว้วางใจให้เลี้ยงลูกแทน ตอนที่เธอหันไปทำอย่างอื่น ขอบคุณนะคะ เธอบอกเขาก่อนที่เขาจะออกไป แม้เห็นสายตาแสนอะไรนี้ก็ตามที แต่เธอจะไม่ใจอ่อนให้เขาเด็ดขาด คริสติโน่เข้ามาในห้องพัก หลังจากประชุมเสร็จ เมื่อเห็นลูกสาวตัวน้อยหลับไปแล้ว ก็คิดอยากไปสวีทกับว่าที่ภรรยาสองคน ไปดินเนอร์ชั้นบนสุดกันไหม นับดาวอยู่คนเดียว กลัวแกจะตื่นนะคะ หากลูกตื่นมาแล้วไม่เห็นใคร ก็จะร้องไห้เอาได้ จริงด้วย งั้นสั่งมาทานที่ห้องก็แล้วกัน เขามาเมืองไทยไม่ได้เอาพี่เลี้ยงมาด้วย จึงไม่มีเวลาที่จะอยู่ด้วยกันเลย เขาทำงานเกือบตลอดวัน เพื่อดีลโปรเจกต์ต่างๆให้เสร็จก่อนสิ้นปี และเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วัน ถ้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ที่จริงเธอไม่อยากไปพบหน้าเขาอีก ไม่ว่าเธอจะไปทางไหนของโรงแรมนี้ ก็ดูจะไม่พ้นสายตาของเขาไปหมด หลังเสร็จงาน เราไปฉลองคริสต์มาสที่เมืองไทยเลยไหม จะไปภูเก็ตหรือพัทยาดีล่ะ อยากกลับบ้านหลังเก่า จัดงานเลี้ยงเล็กๆดีไหมคะ เหมือนดาวคิดถึงห้องนอน คิดถึงบ้านของตัวเองมาก ผมตามใจเหมือนดาว เธอยิ้มให้เขา ผู้ชายที่แสนดีกับเธอที่สุด แต่ทำไมหัวใจมันไม่รักเขาหมดทั้งหัวใจสักทีก็ไม่รู้ นี่เธอก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน บนโลกใบนี้ ใครจะแสนดีเท่าเขาอีก ทั้งไม่เคยแตะต้องกายเธอ แต่เขาก็อดทนรอคอย ไม่บังคับจิตใจ